สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงโดยภาพรวมค่ะ เราก็จะมาดูกันโดยระยะยาวกันเลยนะ นับตั้งแต่ช่วงนี้เวลานี้ยาวไปจนถึงช่วงเดือนมีนาคมปี 2566 กันเลยทีเดียวนะคะ และการดูดวงโดยระยะยาวแบบนี้สมัยก็จะยึดดาวใหญ่ๆเป็นหลักค่ะ นั่นก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัส และดาวพระราหูนั่นเองค่ะ ข้อดีของการดูโดยระยะยาวแบบนี้จะทำให้คุณได้วางแผนชีวิตในภาคยาวกันได้ดีขึ้นนะคะ ดูว่าเราจะต้องทำอะไร ดูว่าเราจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไร และเราจะต้องระมัดระวังเรื่องใดนั่นเองค่ะ คิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสมัยขอพูดถึงช่วงที่ผ่านมาของชาวลัคนาราศีพิจิกกันก่อนเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณเจอปัญหาหนักหน่วงเลย ตั้งแต่ในช่วงปี 2560 ยาวมาเลยนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีความอึดอัดใจ ไม่เป็นตัวของตัวเองจนบางครั้งรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เวลาจะริเริ่มต้นทำอะไร เวลาได้รับผิดชอบมอบหมายหน้าที่เกี่ยวกับการงานเรื่องใดที่เป็นงานหลักงานสำคัญ คุณอาจจะทำมันได้ไม่เต็มที่หรือทำด้วยความประหม่านั่นเองนะคะ ไม่ค่อยมีความมั่นใจและเวลาทำอะไร อาจจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดนั่นเองค่ะ เหมือนบางครั้งก็โดนกลั่นแกล้งนะ บางครั้งก็โดนใส่ร้ายป้ายสี จนคุณนั้นเครียดและคิดมากในเรื่องของการงานกันเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงปัญหาเรื่องของการเงินอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดถูกหลอกถูกโกง โดนยืมไปแล้วก็ไม่มาจ่าย โดนยืมไปแล้วก็โดนเลื่อนโดนเบี้ยวนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์เป็นแบบนี้เกิดขึ้นบางคนค้ำประกันให้บางคน คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปค้ำประกันให้คนอื่น เขาไม่จ่าย คุณกลับเป็นฝ่ายต้องรับผิดชอบ รับภาระหนี้นั้นแทนซะอย่างนั้นค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับช่วงปีที่ผ่านมาเจอมาค่อนข้างหนักเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เรามาดูในช่วง 2 ปีกว่าที่จะถึงนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกกันบ้างนะคะ จะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และในขณะนี้เวลานี้ดาวพระอังคารยังโคจรอยู่ในราศีเมษนะคะ พอหลังจากช่วงวันที่ 24-25 กุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนของคุณจะโยกย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภค่ะ ไปอยู่ในเรือนปัตตนินั่นเองนะคะสมัยขอพูดถึงช่วงที่ใกล้จะถึงนี้ก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะการที่ดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวได้โคจรไปอยู่ในราศีพฤษภไปอยู่ในเรือนปัตตนิแบบนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกที่เป็นคนโสดอยู่ในเวลานี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนดีมีเกณฑ์ที่จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะพอไปอยู่ที่ราศีพฤษภแบบนี้เนี่ยไปเจอกันกับดาวพระราหูด้วยนะคะซึ่งดาวพระราหูนั้นได้มาอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน ปี 2563 แล้วนะดาวพระอังคารเป็นดาวธาตุลม ดาวพระราหูเองก็เป็นดาวธาตุลมค่ะ ดังนั้นดาวธาตุลมมาเจอกันแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณต้องคอยควบคุมอารมณ์ ต้องคอยควบคุมความคิดและต้องคอยควบคุมคำพูดของตัวเองให้ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่บางครั้งบางทีการตัดสินใจอะไรของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันได้นะธาตุลมมาเจอกันกับดาวธาตุลมแบบนี้การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้เฉียบพลันทันใดมากเลยค่ะในช่วงนี้ในช่วงระยะเวลาที่ดาวพระอังคารโคจรมายังราศีพฤษภนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องครอบครัวก็ตามนะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเปลี่ยนใจค่ะเหมือนกับประมาณว่าคุณเคยตัดสินใจเรื่องนี้มาแล้วและคุณเลือกที่จะทำแบบนี้แต่พอเข้าสู่ช่วงนั้นช่วงเดือนที่ ช่วงจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรเข้ามาอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหูมันอาจจะทำให้ความคิดความเห็นของคุณเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นไปได้นะคะซึ่งสมัยอยากจะให้คุณระมัดระวังในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะบางทีคุณอาจจะจีบคนนี้อยู่แต่พอเข้าช่วงนั้นคุณอาจจะไปจีบอีกคนนึงก็เป็นไปได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกและสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยดีนักอาจจะพูดโดยพลั้งเผลออาจจะพูดโดยไม่ทันได้คิดในช่วงนี้คุณก็ต้องควบคุมคำพูดและควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีสมายอยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักนะคะเพราะมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟแล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะในช่วงห้วงเวลานั้นคุณอาจจะมีปากเสียงหรืออาจจะทะเลาะกันกับคนรักหรือคู่รักแล้วก็พลั้งเผลอพูดอะไรไปโดยไม่ทันได้คิดนะคะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีขึ้นมันกลับแย่ลงก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะต้องพยายามควบคุมอารมณ์และคำพูดของตัวเองให้ดีในช่วงเวลาที่ดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวโคจรไปอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหูในราศีพฤษภแบบนี้นะคะซึ่งมาอยู่ในเรือนปัตตนิด้วยมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับคนรักคู่รักคู่สามีคู่ภรรยาหรืออาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งกับคู่ค้าคู่สัญญาก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะต้องดูให้ดีเลยนะโดยรวมแล้วใน2ปีกว่านี้นะคะดาวพระอังคารเนี่ยโคจรดีมากเลยนะมีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติเป็นจังหวะจะโคนดีมากเลยค่ะส่งผลให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกับรถที่มันขับไปเรื่อยๆไม่มีการหยุดจอดนั่นเองนะในเรื่องของการงานนะคะถ้าสมัยอยากจะบอกเลยนะสำหรับช่วงที่ผ่านมาก่อนเลยอะไรที่คุณเคยรอคอยอะไรที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเคยคาดหวังไว้และมันยังไม่เป็นผลก็จะมีเกณฑ์สำเร็จได้ใน2ปีที่จะถึงนี้ทุกอย่างที่ได้มาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกมันไม่ได้ง่ายนะคะคุณค่อนข้างที่จะต้องทำงานหนักคุณค่อนข้างที่จะเจอกับอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะเลยเหนื่อยเลยเครียดหน่อยนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพิจิกที่ต้องติดต่องานประสานงานกับผู้คนมากๆหรือต้องติดต่อกับทางไกลทางต่างประเทศติดต่อกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาหรือใครที่ต้องทำธุรกิจส่วนตัวนะคะที่ผ่านมาเจอปัญหาค่อนข้างหนักเลยแต่ใน2ปีกว่านี้งานที่ต้องใช้การพบปะเจอผู้คนมากๆจะส่งผลดีให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะชาวพิจิกคะขอเสริมอีกสักนิดนึงนะคะอย่างที่ทุกท่านได้ทราบดีนะชาวลัคนาราศีพิจิกดาวพระราหูได้ทำการเล็งลัคนาของคุณตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน ปี 2563 แล้วนะคะดาวพระราหูได้โคจรเข้าเรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเล็งลัคนาแบบนี้สมัยได้พูดไปแล้วในเรื่องของความรักนะคะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจมีเกณฑ์ที่จะมีคนดีเข้ามาในชีวิตใครที่เป็นคนโสดก็มีเกณฑ์เจอกับคนที่ถูกใจและนอกจากพูดถึงเรื่องของความรักคู่รักแล้วดาวพระราหูมาเล็งลัคนาตรงนี้ยังพูดถึงเรื่องการงานด้วยนะดาวพระราหูหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศค่ะเพราะฉะนั้นงานของชาวลัคนาราศีพิจิกถ้าข้องเกี่ยวกับระยะทางนะคะหรือมีคนละภาษาเข้ามาข้องเกี่ยวจะส่งเสริมให้กับคุณเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยนะคะต่อมาเรามามองในเรื่องความรักอีกสักนิดนึงค่ะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะใครที่เป็นคู่รักเป็นคนรักกันเป็นคู่สามีเป็นคู่ภรรยา ที่กำลังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันรักๆเลิกๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะเดี๋ยวก็แง่งอนกันเดี๋ยวก็คืนดีกันอันนี้สมัยอยากจะให้พยายามประคับประคองนะคะในช่วงที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนปัตตนิมันเล็งลัคนาของคุณแบบนี้มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวค่ะถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะประคับประคองความรักของคุณให้ผ่านพ้นช่วง1ปีกว่านี้ไปได้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คบกันยาวค่ะแต่ถ้าคุณไม่สามารถประคับประคองกันไปได้นะคะก็เลิกแล้วต่อการต่างคนต่างใช้ชีวิตของกันและกันไปนะคือแสดงว่าอาจจะไม่ใช่คู่แท้อาจจะไม่ใช่คู่ชีวิตจริงๆของกันและกันก็เป็นไปได้ค่ะแต่สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะคุณและคู่ของคุณคุณและคู่สามีคุณและคู่ภรรยาของคุณจะสามารถช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวใน2ปีกว่านี้ได้เป็นอย่างดีค่ะอยากจะบอกเลยนะว่าดาวพระราหูมาจากเรือนพันธุด้วยพันธุหมายถึงความมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีพันธุหมายถึงทรัพย์สินเพราะฉะนั้นคู่รักคนรักคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆจะนำพาความสำเร็จจะนำมาซึ่งงานซึ่งการจะนำมาซึ่งเงินซึ่งทองให้กับคุณได้เป็นอย่างดีในช่วง2ปีกว่านี้ค่ะการนำมาซึ่งเงินซึ่งทองซึ่งการงานไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีๆเขาหอบเงินมาให้คุณนะคะแต่หมายความว่าช่วยกันทำมาหากินช่วยกันเก็บเงินมีไมตรีจิตที่ดีต่อกันมีความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวประมาณนี้เลยนะคะต้องเรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกคุณสามารถฟื้นตัวได้นะถ้าเปรียบเทียบกับช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะอีกดาวหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยซึ่งเป็นดาวใหญ่มากๆนั่นก็คือดาวพระเสาร์ค่ะดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณและในขณะนี้เวลานี้ดาวพระเสาร์ได้โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดียาวไป2ปีกว่าเลยค่ะและประกอบกันกับในขณะนี้เวลานี้ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็ได้โคจรมายังเรือนสหัชชะด้วยนะคะตีความหมายตรงนี้แบบมองภาพรวมมองภาพกว้างๆเลยนะการเงินหรือความมั่นคงของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อหนุนจากดาวพระเสาร์นั่นก็หมายถึงจากเรือนสหัชชะนั่นเองค่ะเรือนสหัชชะหมายถึงใครหมายถึงเพื่อนฝูงหมายถึงคนรอบข้างหมายถึงครอบครัวหมายถึง connection ของคุณนะคะอยากจะบอกเลยชาวลัคนาราศีพิจิกคะถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครค่อนข้างยากนะจะต้องบอกอย่างนี้ค่ะแม้แต่ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวก็ตามอาจจะยากเลยก็ว่าได้แต่ในขณะนี้เวลานี้ยาวไป2ปีกว่าเลยคุณจะขอความช่วยเหลือจากใคร ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีถือว่ามีเกณฑ์อุปถัมภ์จากคนรอบข้างดีมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวคุณจะมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างตัวคุณเป็นอย่างดีค่ะถ้าใครติดขัดเรื่องเงินสามารถหาหยิบหายืมเพื่อนฝูงได้สามารถที่จะมีช่องทางแก้ไขปัญหาได้ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการงานก็จะมี connection คอยแนะนำให้คำปรึกษามีลูกค้าดีๆอยู่ในมือมีลูกค้าเข้ามาต่อยอดมาวนเวียนใช้บริการคุณถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของครอบครัวมีญาติพี่น้องเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยมีคนในครอบครัวช่วยสานรอยร้าวได้นั่นเองค่ะเรียกว่าจังหวะนี้2ปีกว่านี้ชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะส่วนดาวพระพฤหัสอย่างที่สมัยบอกไปนะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณในช่วงต้นปี 2564 นี้นะคะได้อยู่ในเรือนสหัชชะแต่พอมาวันที่ 29 มีนาคมยาวไปจนถึงเดือนกันยายนดาวพระพฤหัสได้โคจรเข้าสู่เรือนพันธุค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันชัดเจนมากๆเลยนะพอหลังจากกันยาดาวพระพฤหัสก็จะกลับมายังเรือนสหัชชะอีกนะคะดาวในปี 65 ในปี 66 จะเป็นลักษณะเดียวกันคล้ายๆกันกับในปี 2564 ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยว่าในปี 64 ในปี 65 2 ปีกว่านี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีความข้องเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินบ้านรถที่ดินและประกอบกันทุกช่วงเวลาของคุณที่จะเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินตรงนี้นะคะจะมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างตัวคุณเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณได้งานที่ก้าวหน้าคุณได้ครอบครัวที่ช่วยเกื้อหนุนคุณได้ทรัพย์สมบัติมาเพิ่มบารมีมาเพิ่มความมั่งคั่งให้กับตัวคุณใน2ปีกว่านี้ได้เป็นอย่างดีค่ะสหัชชะหมายถึงอะไรบ้างถ้าเราจะไปเจาะดูนะเพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวไป2ปีกว่าสหัชชะหมายถึงผู้คนสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงสหัชชะหมายถึงลูกค้าสหัชชะหมายถึงโซเชียลหมายถึงสื่อออนไลน์ต่างๆคุณคะชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณใช้เกณฑ์ตรงนี้ที่ดาวสหัชชะมาเป็นเกษตราธิบดีตรงนี้คุณใช้เกณฑ์ของดวงดาวตรงนี้สามารถที่จะริเริ่มต้นทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผู้คนมากๆหรือทำในโลกออนไลน์ทำในโซเชียลขายของผ่านทาง Facebook ทำคอนเทนต์ลงในโลกออนไลน์นะคะเป็นเน็ตไอดอลรีวิวต่างๆอันนี้ส่งผลดีให้กับคุณมากๆค่ะงานที่ต้องเจรจาติดต่อประสานงานกับผู้คนต้องไปประชุมสัมมนาบ่อยๆต้องเจอผู้คนมากๆจะส่งเสริมดีให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกถ้าใครประกอบธุรกิจประกอบกิจการคุณจะมีลูกค้าที่เหนียวแน่นนะได้ลูกค้ามามากอาจจะเป็นทั้งรายเก่าและรายใหม่เพราะว่าสหัชชะเป็นเกษตรถึง2ปี นั่นหมายความว่าลูกค้าอยู่กับคุณยาวๆไปเลยนะคะ และหลังจากดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้ 2 ปีกว่าแล้ว หลังจากนั้นดาวพระเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกุม เข้ามายังเรือนของดาวพระราหู ดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูเป็นเพื่อนกัน เป็นดาวคู่มิตรกัน เรียกได้ว่ายาวเลยค่ะ จุดดีๆ จังหวะดีๆ ของชาวลัคนาราศีพิจิก มียาวไปถึง 4 ปี 5 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ใช้จังหวะนี้ใช้เวลานี้ในการวางแผนสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยค่ะสำหรับชาวพิจิกนะ ส่วนข้อที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือในเรื่องของคนค่ะ อย่าลืมว่าการที่คุณข้องเกี่ยวกับผู้คนมากๆ ทำงานกิจการใดๆก็ตามที่ต้องเจอกับผู้คนมากๆ ความวุ่นวายมันก็จะมาจากผู้คน คุณได้เงินจากการทำงานที่ต้องเจอกับคนมากๆ ความวุ่นวายมันก็จะมาจากคนนั่นเอง ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีปัญหาจะมีความเครียดจะมีความกดดันจากบุคคลค่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณจะมีปัญหากับคน จะทำอย่างไรที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาตรงนี้ได้ ต้องดูที่คำพูดของตัวเอง ต้องควบคุมที่อารมณ์ของตัวเอง ต้องควบคุมการกระทำของตัวเอง อย่าโพ้งผาง อย่าโวกเวกโวยวาย ควบคุมสติ ควบคุมอารมณ์และทำให้ดีที่สุด เรารู้อยู่แล้วเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะเจอปัญหากับคนได้ เราก็ต้องตั้งรับให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้าน อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ